เดี๋ยวเข้าทางเบี่ยงเดี๋ยวเข้าทางเบี่ยง
ใช่มันมีรถใหญ่มา
ซ้ายสุดเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวมีรถใหญ่ตามมา
ซ้ายสุดเลยซ้ายสุดเลย
บอกไว้เรียกบอกไว้บอกไว้
ลงได้เลยลงได้เลย
จานลงด้วยนะครับซ้ายสุดเลยครับ
เปลี่ยนซ้าย
โอ้โหอาจารย์ไปลงซ้ายสุด
ตอนไหนตอนไหนตอนไหน
ถ้าลงทองแล้ว
กระตุ้นเด็กเกิดเด็กก็ตื่น
จะถึงแล้วนะครับ ถึงแล้วข้างหน้าเนี่ยไม่เกิน500 เมตร
เซ็นทรัลนะครับเซ็นทรัลแล้ว เซ็นทรัลพอเตะเลยเตะตื่นแล้วกัน
ไอ้หน้าด้าน มึงหน้าด้าน
ใช้คำด่า
หน้าด้าน ที่โกงเนี่ย500 เมตรถึงแล้วครับ เซ็นทรัลอยุธยาเจอน้องๆได้เลยนะครับ ขอดอกกุหลาบหน่อยครับ100 ดอกเตมาครับไม่ได้รถไฟฟ้ามาครับรถไฟฟ้าไปสนามกีฬา ที่อำเภอเมืองครับ
สนาม มาดู
ตัดช่วยเขาหน่อยตัดช่วยเขาหน่อย ขอดอกกุหลาบหน่อยครับสัก100 ดอกใกล้ถึงแล้วไม่เกิน300 เมตร นี่มัน500 เอกเหรอวะ ตัวเดียวกับจอนละ ทำสวยดีนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับจะถึงแล้วครับ เซ็นทรัลอยุธยา ถึงแล้วถึงแล้วครับ กำลังจะเลี้ยวเข้านะครับ
เดอะ ปู ใช่ไหม เดอะปูเดอะปู สายไฟบางที
แล้วจุดหมายก็อยู่ตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้ว่า เขาคงจะประสาน
เฮ้ยไอ้คนไลฟ์ทั้งหมดเดี๋ยวถ้าไลฟ์เพจหน่วยนะ
ฮะ
ไลฟ์เพจหน่วย
ได้ครับ
นี่ด้วย
ไม่บอกตามเลยบอกตามที่
เดี๋ยวตอนนี้น้องๆถึงแล้วนะครับแล้วก็ผมจะลงไลฟ์แล้วเดี๋ยวไปขึ้นเพจ
บ้านฟ้า
หน่วยกู้ภัยฉะเชิงเทรานะครับ ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับ
บ้านฟ้าแล้วบ้านฟ้า
บ้านฟ้าฟันฟ้าเพจหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเทรา
ไปตรงไหนเขาไม่มีใครรู้อะ
นู่นนะเขารออยู่ตรง
นะครับบอกอย่างเงี้ย
ถึงแล้วครับ ถึงแล้วถึงแล้ว
อาจารย์เข้า อาจารย์เข้าซ้ายหน้ารถบัสนี่ก็ได้ครับ
ใครมีอติ
ของแท้เลย คนแรกเลย อย่ากินข้าวแป๊บหนึ่ง
นี่จะเป็นบริเวณหน้าสนามจังหวัดอยุธยานะทุกคนที่น้องๆหมอนทองจะมาเตะนะคะ คือมี FC มารอเยอะมากๆเลยนะคะ น้องจะไปที่เซ็นทรัลก่อนนะเซ็นทรัลบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวน้องๆจะมานะ ตอนนี้น้องๆทานข้าวอยู่นะคะ FC ก็จับจองพื้นที่แล้วนะนี่เก้าอี้นะคะ เดี๋ยวน้องจะมานั่งตรงนี้นะคะ แล้วก็ จะพูดคุยกับ FC นะทุกคน ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะเอาลงคลิปเรื่อยๆ เกี่ยวกับน้องๆทีมหมอนทองนะคะ เพราะว่าก็เป็น FC แล้วก็จะตามดูน้องตลอด แล้วก็จะเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะสำหรับใครที่พลาดไลฟ์สดต่างๆ นะ ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ นี่ก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้ที่เซ็นทรัลอยุธยานะคะ เสร็จจากเซ็นทรัลก็ไปเตะฟุตบอลนะคะ <coughs> อากาศร้อนทุกคนอากาศร้อนนะคะ นี่เลยเดี๋ยวจะ meet and greet กันนะ แล้ววันนี้นะคะ น้องผักบุ้งได้มาเชียร์น้องเตด้วยทุกคนนี่เลยนะคะ เดี๋ยวรอชมภาพกันนะ เราจะตามล่าน้องผักบุ้งกันนะคะ นี่ได้มาเจอกับน้องเต นะคะ FC น้องเตนะฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ